สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับทาง Giffarine Channel กับรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมเองมีแรงบันดาลใจดีๆ มาฝากท่านผู้ชมรายการของเรานะครับ แรงบันดาลใจที่ผมกล่าวถึงนี้เป็นชีวิตและก็ประสบการณ์ของนักธุรกิจคู่หนึ่งครับ ซึ่งกว่าจะมีวันนี้ได้ ผมเชื่อว่าประสบการณ์และก็เรื่องราวชีวิตของทั้งเขาและเธอ น่าจะให้ข้อคิดที่ดี และเป็นกำลังใจที่ดีให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้คือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีน เป็นผู้บริหารระดับ Paradise ครับ คุณสุภาพร ช่วยยา และคุณทวีศักดิ์ พลเคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Gift Inspire นะครับ คุณสุภาพรแล้วก็คุณทวีศักดิ์นะครับ
ค่ะ
ทั้งสองท่านนี้ก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ก้าวเข้ามาเลือกธุรกิจกิฟฟารีนในการสร้างความสำเร็จ แล้วก็ความมั่นคงให้กับชีวิตครอบครัวของทั้งคู่ แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ ผมก็ทราบว่าเรื่องราวชีวิตของทั้งสองท่านนี่ดูเด็ดเผ็ดมันมากๆเลยทีเดียวนะครับ อยากจะชวนคุยถึงเรื่องราวในชีวิตในบางแง่มุมอาจจะไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ แต่ก็ผมเป็นตัวแทนท่านผู้ชมทำหน้าที่ซักถามเพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักกับทั้งคุณสุภาพรแล้วก็คุณทวีศักดิ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ถามคุณสุภาพรก่อนดีกว่านะครับ คุณสุภาพรมีชื่อเล่นไหมครับ
ค่ะ มีค่ะชื่อน้ำหวานนะคะ
คุณน้ำหวานนะครับ
ค่ะ
คุณน้ำหวานเป็นคนพื้นเพเกิดที่ไหนจังหวัดอะไรชีวิตครอบครัวเป็นยังไงบ้างครับในวัยเด็ก
คือ ตอนเกิดอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะอำเภอลำปลายมาศค่ะแต่ว่ามาโตอยู่ที่ขอนแก่นนะคะเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์
ครับ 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 ครับ
ส่วนพ่อเป็นคนขอนแก่น
ครับ
ค่ะ ทั้งคู่ได้มาเจอกันอยู่ที่ กรุงเทพอะค่ะแล้วหนูก็เลยได้ไปโตที่ขอนแก่นแต่
อ๋อ เป็นลูกครึ่งบุรีรัมย์กับขอนแก่น
ใช่ใช่ค่ะเป็นลูกครึ่ง
ครับ
<laughs> ค่ะทีนี้ ในการเรียนเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าย้ายไปย้ายมาค่ะเดี๋ยวก็เรียนที่บุรีรัมย์บ้างเดี๋ยวก็เรียนที่ขอนแก่นบ้างแล้วก็เคยไปเรียนอยู่ที่ สกลนครด้วยค่ะเพราะพ่อ
อ๋อมีประสบการณ์หลายจังหวัด
หลายจังหวัดค่ะพ่อก็ไปทำงาน
ครับ ที่บ้านตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
รับจ้างค่ะ
รับจ้าง
คุณแม่ก็รับจ้างเป็นแม่บ้านนะคะส่วนคุณพ่อก็รับจ้างอยู่ที่โรงสีข้าวอะค่ะ
ครับ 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 ชีวิตในวัยเด็กเรามีพี่น้องกี่คนนะฮะตอนนั้น
อ่า ตอนวัยเด็กคือเราเป็นพี่สาวโตค่ะเป็นพี่คนโต
อ๋อคนโตแล้วมีน้องอีกกี่คนฮะ
ตอนนี้ก็มีน้องอยู่ทั้งหมด3คนเป็นน้องชายทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ โอ้รวมเราด้วยเป็นสี่
ค่ะ
ครับแล้วตอนเด็กๆเนี่ยเราเรียนหลายๆที่เนี่ยนะครับชีวิตของเรามันก็เหมือนมีเพื่อนฝูงเยอะและชีวิตเราในวัยเด็กถ้าจะว่าไป
ค่ะ
ความเขาเรียกความเป็นอยู่ของเราในตอนช่วงวัยนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมือนเด็กทั่วๆไปไหมฮะ
ค่ะ ก็ บางครั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วย
ครับ
บางทีตอนที่อยู่บุรีรัมย์เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานที่ ต่างจังหวัด
ครับ
แล้วทีนี้เราก็อยู่กับตากับยายค่ะแล้วก็อยู่กับตากับยายแต่เราก็จะช่วยงานบ้านตากับยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
เลิกเรียนก็มาช่วยคุณตาคุณยายทำงานบ้าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นอะไรกับเขามากมายนักแล้วนี้ตอนเรียนเนี่ยเราตั้งใจจะเรียนทางด้านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ค่ะ คือตอนเรียนเนี่ยตอนวัยเด็กยังไม่คิด
อาครับ
แต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือเราไม่มีตังค์ใช้จะขอยายก็รู้ว่ายายไม่มีตังค์ใช้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็เลยต้องหาบางทีก็ไปเขาเรียกว่าไปหาหอยจะหาหอยหาปูหาอะไรมาขาย
อ่าตาม
ตามท้องนาค่ะมาขาย
ท้องนาครับ ครับ
อันนี้ก็เริ่มรู้จักการค้าขายละ
ครับตอนนั้นอายุกี่ปีครับ
ค่ะ ตอนนั้นยังอยู่ป ประมาณปหนึ่งปอนุบาลปหนึ่งเลยค่ะ
ปหนึ่ง ปหนึ่งปสองนี่เริ่มหาพวกของในท้องที่เอาไปขายแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังเล็กมากเลย
ค่ะ
คือหาเงินอยากได้ค่าขนมไปโรงเรียนแต่ก็รู้ว่าถ้าจะขอคุณยายก็คงไม่มี
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลย
อ่า
เริ่มต้นหาเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเริ่มต้นหาตังค์ตั้งแต่เป็นเด็กตัวเล็กๆเลยนะครับแล้วในที่สุดเราเรียนไปทางด้านไหนอะไรยังไงครับ
เอ่อ ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ คือเราก็มาย้ายมาที่สกลนครตอนอยู่ปสอง
ครับ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ขอนแก่นทีนี้พอไปอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยก็เริ่มอยู่ที่นั่นเลยค่ะ
ครับ
พออยู่ที่ขอนแก่นเนี่ย ก็เริ่มรู้จักว่าอยากจะทำค้าขายแต่ว่าคนนั้นคุณพ่อก็จะพาไปอยู่ที่ทุ่งนา
ครับ
คือเรายังไม่มีบ้านอยู่ในบ้าน
ครับ
ไปอยู่ที่ทุ่งนาแล้วก็ไม่มีตะเกียงเอ้ยไม่มีไฟฟ้าเลยนะมีใช้แต่ตะเกียงเลยนะคะอาจารย์
อาครับ
ไปโรงเรียนเราก็เดินไปค่ะ
ครับ
เดินไปถึง <coughs> โรงเรียนเนี่ยช้ากว่าเพื่อนเลยค่ะอาจารย์
อ๋อกี่กิโลจำได้ไหม
ก็ประมาณ1 โลได้ค่ะ
ครับและได้เรียนถึงชั้นไหนอะไรยังไงครับ
อ่า ก็จะมีช่วงหนึ่งนะคะอาจารย์ที่แบบว่าเราเนี่ย เข้ามาอยู่ในบ้านบ้างแล้วก็ ย้ายไปอยู่นาบ้างคือบางทีพอเหมือนกับพ่อกับแม่เนี่ย ก็จะมีปัญหาครอบครัวบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ย พ่อจะเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
แม่ก็จะพาปลูกผักปลูกอะไรขายเราเลิกเรียนมาเราก็จะมาเอาผักพวกเนี้ยไปขายเพื่อจะได้ตังค์มา
ครับ
เลี้ยงครอบครัวตอนที่เลิกเรียนมาเราก็เข็นมาขายที่บ้าน
ครับ
ในหมู่บ้านนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้พอโตมาสักพักพ่อก็พาเข้ามาอยู่ในบ้านปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มว่าเอ๊ะในบ้านเราไม่ได้ปลูกผักปลูกอะไรขายเลยจะทำยังไงก็เลย
ครับ
เห็นเขามีรถออกไปตลาดเช้าแต่เช้าเลยติดตีสี่ตีห้าเลยนะอาจารย์ก็เลยโกหกแม่ว่า อาจารย์เนี่ยให้ไป ช่วยงานที่โรงเรียน
ครับ
ให้ไปช่วยงานที่โรงเรียนขอไปแต่เช้าจริงๆเราแอบไป
อ่า ไปหาผัก
ไป ไม่ใช่ค่ะแอบไป ขึ้นรถโดยสารเพื่อจะไปตลาด
อ่า ไปตลาด
เอาเก็บคือแม่ให้ตังค์ไว้เนี่ยเราก็จะเก็บตังค์ใส่กระปุกไว้ออมไว้แล้วเอาเงินตัวนั้นแหละค่ะเงินส่วนนั้นแหละไปซื้อพวกขนมพวกลูกอมอะไรเนี่ยยัดใส่กระเป๋าแล้วไปขายให้เพื่อนที่โรงเรียน
อ่า อืม
แต่พ่อกับไม่ให้พ่อกับแม่รู้
ครับ
ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่ง เราก็ไม่รู้นะว่าท่านรู้แต่พอเวลาเดือดร้อนทีไรเวลาไม่มีเงินจ่ายค่ากับข้าวทีไรท่านก็ว่า มีตังค์ให้แม่ไปจ่ายค่ากับข้าวไหมพอดีแม่ เซ็นเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอดีแม่ ไม่มีตังค์ตอนนี้ หนูมีไหมอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าแม่เรารู้ก็แอบเอาตังค์ที่เก็บไว้นะคะอาจารย์เอามาให้ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยต้องเหมือนกับว่าเอ๊ะเราต้องหารายได้ให้กับครอบครัวอยู่ตลอดรู้ว่าพ่อกับแม่เนี่ยหาตังค์ ยากนะไม่ค่อยมีนะแล้วก็มีน้องอีกเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
เรียนเราก็เลยถนัดที่แบบว่าอยากจะค้าขายมากกว่าค่ะ
ก็เลยยุติการเรียนของเราไป
ยังค่ะอาจารย์ยังไม่ยุติทีนี้
อ่า
ก็มีช่วงที่ว่าเรียนจนถึงม.3
ครับ
เรียนจนถึงม.3 แต่ส่วนมากใช้ชีวิตอยู่ที่ท้องทุ่งนามากกว่า
ครับ
เรียนจนถึงม.3 ก็เลย drop เรียน
ครับ
มัธยมไปเรียนต่อ ช่างอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
เป็น ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเกี่ยวกับ โทรทัศน์สีวิทยุเทปคาสเซ็ตอะไรพวกนี้ค่ะที่สารพัดช่างขอนแก่นก็ไปใช้ชีวิตคนเดียวอยู่ในขอนแก่นในช่วงนั้นเนี่ยพ่อจะอาทิตย์หนึ่งพ่อจะมาส่งตังค์ให้500
ครับ ครับ อืม ครับ
คือเราจะกลับบ้านแล้วได้ตังค์กับพ่อมา500มาใช้ในทั้งอาทิตย์ นี่พอกลับไปเนี่ยดูเหมือนว่าพ่อก็หาตังค์ไม่ค่อยได้เราก็เกรงใจกลัวว่าพ่อจะไม่มีตังค์ให้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไม่ไป
อืม
กลายเป็นว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องมารับจ้างขายรับจ้างเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวค่ะอาจารย์
ครับ
หารายได้เพิ่มอีกในช่วงที่เรียนอยู่ตรงนั้น
ครับ
ได้วันละ70 บาทเองค่ะอาจารย์ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือเท่ากับว่าเราไปเรียนทางด้านช่างซ่อมแล้วเราก็หาเงินเรียนจนจบไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ จบค่ะเรียนจบ
แล้วก็เริ่มต้นทำงาน
ยังค่ะยังไม่ทำงาน
ครับแล้วยังไงฮะ
กลับมาอยู่ที่บ้านอีกค่ะอาจารย์แล้วก็มาเรียนต่อม.4
ครับ ครับ
ตอนที่ไปอยู่ขอนแก่นเนี่ย คือมันได้รู้แต่ว่าต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง
ครับ
เคยไม่มีตังค์สักบาทก็เคยนะอาจารย์ต้องไปรับจ้างเขานะคะต้องมาใช้ในแต่ละวันไม่อยากกลับไปขอพ่อแม่จนพ่อเนี่ยต้องตามกลับมาเพราะว่าอยู่ยังไงกินยังไงค่ะ
ครับ ครับ
จนท่านก็ทำให้ท่านรู้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ
ครับ
พอกลับไปเรียนต่อม.4 ม.5 ถึงได้เริ่มรู้จักกับ คุณตู่ค่ะชื่อเล่นคุณตู่
อ๋อ ครับงั้นเดี๋ยวเราถามคุณตู่คุณทวีศักดิ์บ้างชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
เป็นคนเกิดที่ไหนจังหวัดอะไรครับ
ส่วน ผมเกิดที่เขาสวนกวางนะครับ
ครับ
จังหวัดขอนแก่น
อ๋อครับ
เป็นคน ก็คือเรียนมัธยมนี่ผมเรียนอยู่เขาสวนกวาง
ครับ
ตัวเมืองอำเภอตัวของอำเภอ
ครับ
ก็คือขี่รถโดยสารเนี่ยมาทุกวันทุกวัน
ครับ
ที่บ้านเนี่ยไม่ได้รวยนะครับ
ครับ
เป็นครอบครัวเล็กๆมีน้อง
ครับ
สองคน
ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ครับก็เลยตัวเองเนี่ย ความโชคดีก็คือ เป็นพี่ของน้องเนี่ย
ครับ
เป็นพี่คนโต ก็ได้มาโอกาสมาเรียนที่ ตัวอำเภอนะ
ครับ
แล้วก็พอจบ ก็ได้ไปเรียนที่ น้ำพอง แล้วตอนที่เรียนน้ำพองเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งมันเปลี่ยนชีวิต
ครับ
ของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ก็คือผมเกิดอุบัติเหตุ ทางรถ จักรยานยนต์
ตอนนั้นอายุ
อายุ ตอนนั้นอายุ กำลังจะจบปวชปี3ครับ
อ๋อครับครับ
เหลือเทอมสุดท้ายเนี่ย ผมก็จบเหมือนเดิมอ่ะจบเหมือนกับเพื่อนแต่ต้องมาหา เข้าโรงพยาบาล2 ครั้ง3 ครั้งครับเพื่อ
ประสบอุบัติเหตุ
ครับ
ทางรถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
ครับคือไปชน
ไป
ครับ
ชนรถกระบะครับ
ครับ
แล้วหน้านี้โดนกระจก บาด
อืมครับ
ก็คือเข้าโรงพยาบาลศัลยกรรมอยู่2 ครั้งครับ
ครับ
กว่าจะเรียนจบปวชปี3เนี่ย แล้วพอจบปวชปี3นี่ก็เริ่มมาเรียนที่ วิทยาลัย เทคนิคขอนแก่นครับ
ครับ แล้วก็มาเรียนจนจบวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น
ครับ
ก็พูดง่ายๆอุบัติเหตุทำให้เราเรียนช้าไปหน่อยนึง
ครับ
ครับครับ
ก็คือ มันอุบัติเหตุเนี่ยมันสร้าง ความไม่มั่นใจให้ตัวเราครับ
ครับ
พอได้มารู้จักน้ำหวานเนี่ยผมจึงได้รู้ว่าชีวิตคนเราเนี่ย มันมีอะไรอีกเยอะมี คนอื่นอีกเยอะที่เขา ยังด้อยกว่าเราก็เลยมีกำลังใจที่จะ
ครับ
สู้ต่อครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นเพียงแค่เรื่องราวชีวิตช่วงเริ่มต้นเท่านั้นของทั้งสองท่านนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อว่าชีวิตของทั้งสองท่านจะดำเนินต่อไปอย่างไรทันทีที่เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ